รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ มาเจอกันอีกแล้ว นี่ วันนี้จะจัดเมนูนี้ครับ ผักหนาม ทีนี้เราจะมาทำจอผักหนามกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เตรียมวัตถุดิบของเราก่อนนะครับ เอาถั่วเน่าแผ่นไปปิ้งไว้ก่อนนะครับ ปิ้งให้หอม เสร็จแล้ว เตรียมกระดูกหมู วันนี้แจกกระดูกหมูโลนึง อันดับแรกเราต้องเอากระดูกหมูไปต้มก่อน กระดูกหมูหนึ่งกิโล ใส่ มะขาม มะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวไปต้มก่อนนะครับ หลังจากเราไปตั้งกระดูก กับ มะขามเปียกนะครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับเราก็มาตำเครื่องแกงก่อน กระเทียม เกลือน้อยหนึ่ง ตามไปด้วยพระเอกนะครับถั่วเน่าแผ่น เอาไปปิ้งก่อนนะครับถั่วเน่าแผ่น ปิ้งให้มันหอม แล้วเวลาตำมันก็จะตำง่ายหน่อย ตำข้อแรกนะครับ แล้วก็ เติมความนัวแซ่บเข้าไป เปราะเปราะ ปลาร้าสามกะปิ สาม ตามสูตรน้ำพริกแกงเหนือเนาะ ตามพอเข้ากันนะครับ ปิดท้ายด้วย หอมแดง ไปไปต่อเลย ทีนี้เราก็มาจัดการผักหนามเรา ตัดเป็นท่อนพอคำ มืดๆหน่อยจะป้าให้กำนะครับผักหนาม อ้วนๆ ชิ้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจัดการกันเนาะ ผักเสร็จแล้ว ทีนี้มีเคล็ดลับ หอมใหญ่ครับ นี่ เวลาทำจอนะครับจอผักแนะนำว่าใส่หอมใหญ่ไปด้วยมันจะทำให้แบบ เมนูของเรามัน จอผักกาดมันจะหวานขึ้นนะครับ ลองดูเนอะ นี่ ผ่าหอมใหญ่ใส่ไปเลย เติมหมูยอเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาผักไปล้างก่อน โอ้ย นะครับ เราตั้งกระดูก กระดูกหมูนะครับกับ มะขามเปียกนะครับเพื่อให้กระดูกมันร่อนเนาะ มันเปื่อยนิ่มนะครับ แล้วเรา ก็ใส่พริกแกงเข้าไปเลย แล้วอย่าลืม น้ำล้างครก แต้วให้หน่อย แต้วพริกแกงมันทั่วๆ ตั้งพริกแกงสุกก่อนนะครับ เราตั้งพริกแกงให้สุกก่อนนะครับ โอ้ย ร้อนร้อน ดูง่ายๆนะครับ ถ้าสุกแล้วมันฟองมันจะมามีนะครับ เช็คน้ำแกง รสชาติกลมกล่อม ทีนี้ก็ใส่ผักเข้าไปเลย ใส่ผักเข้าไปหมดแล้วก็เร่งเป็นไฟแรงเลย เราจะมากวนผักอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันโดนน้ำร้อนทั่วๆนะ โดนน้ำแกงทั่วๆ จะได้สุกไวๆ ปิดฝา เราติดตั้งไว้ให้ผักสุกนิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวมาปรุงต่อ โอ้ย พอตั้งผักไว้นะครับ มา เดือด เรียบร้อยแล้วก็เราก็มาเช็คผักว่ามันนิ่มหรือยัง ฟิลไอ้ผักหนามนี่มันจะเหมือนกับตูนนะครับนะ เรากัดเข้าไป อือหือ กัดกรุบๆเลย ผักสุกแล้วครับ เราต้องการให้มันนิ่มหน่อยนึง ทีนี้ กฎเหล็กเคล็ดลับนะครับ เมนู เมนูนี้มันต้อง นี่เลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อย น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนที่ปุ๊บ นี่แหละครับ กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมเลยครับ เหลืองหอมได้ตีแล้วก็ ยกออกไปก่อน นี่คือวิธีโซะน้ำมัน นี่แหละครับความเด็ดหอม แล้วเขาก็ตั้งทิ้งไว้นะครับคือเดือดอีกครั้งหนึ่งเอาใส่โซน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไว้ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งครับพอเดือดเสร็จแล้วปุ๊บอือหือมันน่ากินมากสุดท้ายท้ายสุดอันนี้ใครบะกินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะความนัว เติมความนัวเข้าไป ปิดแก๊สเลยครับ เราก็จะได้เมนูสุดแซ่บของเราวันนี้ จอผักหนาม มันน่ากินมาก แล้วเราก็จะมาตักเสิร์ฟเลย โอ้ย ร้อนร้อน แล้วเดี๋ยว เรากินกับพริกแห้งทอด โคตรฟินอ่ะ มานะครับ ถ้าบะลำฮื้อเตะเมนูนี้ อย่าลืม ไปหามามาทำนะครับ เมนูนี้ ผักหนาม จอผักหนาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ